หลังจากที่ชัตดาวน์เตรียมจะจบจะกลับมา reopen กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผลกับตลาดเงินตลาดทุนโลกคุณกรรณ์ประเมินยังไงคะ นี่เป็นข่าวดีหรือเปล่าที่ตลาดรอติดตามค่ะ
คำตอบใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้อยากให้โฟกัสอย่างนี้นิดนึงฮะคือเราจะเห็นว่า ในในโลกโซเชียลผมว่าหลายๆคนที่เป็นนักลงทุนท่านผู้ฟังก็น่าจะเห็นนะครับว่า ไม่ว่าใครจะมีพอร์ตอะไร หุ้นสหรัฐบิตคอยน์หรือทองคำ กระจายลงทุนยังไงแต่มันมันจะลงหมดคือตอนนี้ฮะเราต้องดูดอลลาร์ด้วย dollar index หรือว่าเงินดอลลาร์เพราะว่าตอนนี้ตลาด ให้ความเห็นที่ หรือมีมุมมองที่ ค่อนข้างเอ่อ มองว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หรือหุ้นสหรัฐกับ บิตคอยน์ หรือคริปโตเนี่ยเป็นเป็นสินทรัพย์เสี่ยง ส่วนทองคำเนี่ยผันผวนแม้ว่าจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราต้องดู flow ดอลลาร์ ว่าดอลลาร์เนี่ยแข็งหรือเปล่าหรือดอลลาร์เนี่ยอ่อน ถ้าดอลลาร์แข็งสามอย่างที่ผมพูดมันจะปรับมักจะปรับตัวลดลงในช่วงนี้ และถ้าดอลลาร์กลับมาอ่อนเมื่อไหร่เงินก็จะไหลกลับเข้าสามสินทรัพย์นี้เช่นเดียวกัน ซึ่งดอลลาร์แข็งกับดอลลาร์อ่อนดอลลาร์ก็คล้ายๆทองคำฮะแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะของการที่มีเรื่องของ เป็น safe haven หรือสินทรัพย์ปลอดภัยสุดๆนะครับเป็นอีกอีกอีกหนึ่งสินทรัพย์ปลอดภัยแล้วกันเพราะนั้นเนี่ย พอมันมีเรื่องชัตดาวน์ที่จะจบลง หุ้นขึ้น ทองคำก็ขึ้น นะแต่บิตคอยน์ผมคิดว่าบิตคอยน์ยังขึ้นน้อยอยู่ นะเพราะนั้นเนี่ยเราใช้กลยุทธ์เดิมก็คือเราชอบทั้งสามสินทรัพย์อะไรที่ยังไม่ขึ้นหรือขึ้นน้อยกว่า เราซื้อและผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ทองคำที่ สี่พัน อ่ายืนอยู่อย่างที่เราเราคิดจริงๆเพราะมันเป็นจิตวิทยาเนาะ และผมก็เชื่อว่าบิตคอยน์ที่ หนึ่งแสน น่าจะเป็นไม้แรกสำหรับคนที่ไม่มีของนะครับ
ค่ะ ทีนี้คือถ้าเจาะดูประเด็นเรื่องของ shutdown หรือว่า reopening นะคะ การกลับมาครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่าตลาดก็ให้ความสนใจนะคะ กับเรื่องของการกลับมาของข้อมูลเศรษฐกิจด้วยเหมือนกัน เพราะว่าหลายชุดที่เราไม่ได้เห็นการรายงานก็จะออกมานะคะ ทั้งเงินเฟ้อทั้งตัวเลขของการจ้างงานด้วยนะคะ คุณกรรณ์มองเรื่องของข้อมูลตัวเลขเศรษฐกิจหลังจากกลับมา reopening ยังไงบ้างคะ
เอ่อคิดว่าน่าจะมีการซอฟต์ลงโดยเฉพาะตัว ตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรนะครับแล้วก็รายงานตัวอื่นคิดว่าน่าจะซอฟต์ลงหมดหรือ จริงๆแล้วเอ่ออาจจะไม่ได้ซอฟต์ขนาดนั้นอาจจะทรงๆก็ได้ ผมเชื่อว่าด้วย ด้วยงบไตรมาสสามถ้าเราไม่ไม่ดูเทคเราดูตัวอื่นแบงก์ค้าปลีกอะไรต่างๆไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดที่ว่าแย่มากนะครับยังโอเคอยู่ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าตัวเลขเศรษฐกิจคงจะมีการทรุดตัวลงเล็กน้อยแต่ยัง ยังอยู่ในระดับที่ บริหารจัดการได้แล้วก็ ตัวเลขที่ออกมาทรุดตัวเนี่ยมันเป็นบวกทั้งหมดเลยเพราะ ถ้าตัวเลขมันมีการทยอยออกมาแล้วมันทรุดตัวลงจริงๆการลดดอกเบี้ยก็ต้องเกิดขึ้นต่อนะครับเป้าหมายที่ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆดอกเบี้ยเฟด ภายในปีหน้าอาจจะมาเห็นเร็วกว่าที่คิดก็เป็นได้ซึ่งยิ่งเร็วยิ่งเซอร์ไพรส์ยิ่งดีกว่าที่คาด หุ้นบิตคอยน์ทองทุกอย่างตรงเนี้ยชอบอยู่แล้วดอกเบี้ยลงนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันก็จะเป็นเรื่องเรื่องนี้แหละที่ทำทำให้ตลาดตอบรับในเชิงบวกด้วยว่าทำไมทองคำถึงพุ่งแรงจังเลยในรอบสามอาทิตย์
ค่ะ
ทำไมหุ้นสหรัฐดีดขึ้นมาอ่าบิตคอยน์ที่ยัง ทรงๆอยู่อันนี้ก็ว่ากันไปแต่ว่า บิตคอยน์เป็นพิเศษอย่างหนึ่งเพราะว่ามันรอบนี้มันเป็นบริบทที่เกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลสหรัฐมันเลยอาจจะผันผวนนิดหนึ่งเพราะว่าเขา อะไรที่มันดีกับทางฝั่งรัฐบาลความเชื่อมั่นอ่าบิตคอยน์ก็อาจจะมีเซเซได้เพราะฉะนั้น กลยุทธ์ก็เหมือนเดิมครับก็สามสินทรัพย์นี้เป็น อยากให้มันมันมันในมุมมองของผมมันคือ stacking asset stacking asset ก็คือถือ
ค่ะ
ซื้อแล้วถือสะสม stack สะสมไปเรื่อยๆสะสม
ค่ะ
ไม่ใช่อาจจะไม่ได้เหมือนกับหุ้นไทยที่อาจจะต้องเน้นเข้าเร็วออกเร็วนะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าถ้าตัวเลขออกมาทรุดจะเป็นบวกครับ
ค่ะโอเคค่ะเอ่อทีนี้ประเด็นเรื่องของทิศทางของดอกเบี้ยเฟดนะคะดูเหมือนว่าตลาดเนี่ยดูค่อนข้างจะให้น้ำหนักนะคะว่าโอกาสในการลดน่าจะเกิดขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะตัวเลขเศรษฐกิจอาจจะอ่อนแอนะคะแต่ว่าฝั่งของตัวเลขเงินเฟ้อฝั่งของสิ่งที่อาจจะเป็นอุปสรรคในการที่จะทำให้เฟดลดดอกเบี้ยนะคะมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะการประชุมรอบที่ผ่านมาประธานเฟดก็ได้ประกาศย้ำไว้นะคะว่าเขาไม่การันตีเหมือนกันนะว่ารอบนี้จะลดดอกเบี้ยได้นะคะ
นี่แหละน่าสนใจเพราะว่าถ้าตัวเลขมันชี้อย่างนั้นว่าลดได้ และเขาบอกมาแล้วว่าเขาอาจจะไม่ลดนะไม่ต้องมีความรีบร้อนอะไรในการลดแต่ถ้าตัวเลขที่มันค้างมาแล้วมันต้องมาย่อยกันอีกทีเนี่ย expectation หรือความคาดหวังในตลาดอาจจะพุ่งขึ้นมาอีกครั้งก็ได้นะครับแล้วทำให้คนเชื่อว่าเฮ้ยอาจจะต้องลดแล้วหรือเปล่ารอบนี้ลดต่อไปเลย เป็นการลดยี่สิบห้าแต่เป็น ยี่สิบห้าทุกรอบผมว่าอย่างเงี้ยดีกับตลาด มันเป็นการเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงดีกว่ามาทำไม่ทันแล้วมาห้าสิบหรือไม่หรือว่าถ้ามาแบบ เฮ้ยไม่รอบนี้ลดรอบนี้ไม่ลดไอ้แบบเนี้ยมันบางทีมันอาจจะทำให้เกิดการพักฐานได้อย่างไรก็ดีครับผมคิดว่า base case ตลาดอยากจะเห็นยี่สิบห้า basis point ทุกรอบหลังจากนี้อันนี้คือ base case แต่ถ้าไม่เห็น ก็อย่ามีห้าสิบเพราะถ้ามีห้าสิบเนี่ยแปลว่าคุณทำอะไรผิดพลาดละสำหรับเฟดบริหารอะไรผิดพลาดช้าไปหรือเปล่าอันนี้คือ worst แต่ถ้าสมมุติว่ายี่สิบห้าแล้วโอเคหยุด แล้วก็มาอีกยี่สิบห้าอ่ะแบบนี้ก็อาจจะมีพักฐานเบาๆได้ นะครับโอกาสเป็นอย่างนี้หรือไม่ก็ยี่สิบห้าทุกรอบเราไม่เชื่อว่าเฟดจะลดห้าสิบบิปนะครับ
ค่ะ ทีนี้ในภาพของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยนะคะ ก็จะมีการพูดคุยกันมากนะคะ เป็น Talk of the Town เลยว่าที่พุ่งๆขึ้นมาเนี่ยเป็นภาวะฟองสบู่หรือเปล่า มีความเสี่ยงเรื่องของมูลค่าหรือว่า valuation ที่สูงเกินไปของบรรดากลุ่มธุรกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวก Big Tech ที่ลงทุน เอ ไอ ไหมนะคะ คุณกรรณ์มองว่าเราต้องระมัดระวังเรื่องนี้ไหมคะ
ก็ ระมัดระวังแต่อย่าอย่าตกรถเพราะว่าอย่างนี้ครับฟองสบู่เนี่ยชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าว่าว่ามันคือฟองสบู่แล้วมันคือการลอยตัวการลอยเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่ามันต้องไม่มีอะไรรองรับ เพราะนั้นลอยตัวก็คือราคาต้องแพงอ่าตอนนี้หุ้นเทคแพงละแต่ถ้าถามบางคนเขาอาจจะบอกเอ้ยยังไม่แพงอันนี้ก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่สองอันเนี้ยเราเห็นเป็นแฟกต์ก็คือ มันไม่ได้ลอยขึ้นมาเฉยๆนี่มันมีกำไรแน่นอนคนก็จะบอกอีกว่ากำไรเนี่ย มันก็มาจากการหมุนเงินกันเองหรือเปล่าของของของการอ่ะอันนี้บอกว่าจะซื้อชิปแล้วบอกจะประกาศลงทุนคืนอ่าบอกมันไปไปมามาไปไปมาซึ่ง ซึ่งมันก็ มันก็มันก็ถูกครับแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือ คำถามคิดว่าเจ็ดนางฟ้าหรือเทค ยักษ์ใหญ่ของสหรัฐเนี่ย ถ้าเขาไม่ทำเขาก็แพ้คนอื่นนะอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงเหมือนกัน ไม่มีใครอยากจะตกขบวน อินเทอร์เน็ตรอบใหม่หรือว่า เอ ไอ เพราะ เอ ไอ คืออินเทอร์เน็ตรอบใหม่เนาะคือยุคใหม่ของเทคโนโลยีไม่มีใครอยากตกขบวนนี้เขาก็ต้อง over invest เพราะฉะนั้นในความเห็นของผมก็ต้องระมัดระวังครับแต่ว่าก็ปฏิเสธข้อเท็จจริงไม่ได้ว่าการที่เขาต้องลงทุนกันเยอะเพราะเขาไม่อยากแพ้สำหรับบริษัทเทค แล้วแน่นอนมันกระจุกตัวกันเองก็เป็นข้อเท็จจริงที่ต้องระวังว่ามันก็วนกันอย่างเงี้ยวนกันอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็เป็นสัญญาณอะไรที่ต้องต้องคอยพิจารณาต่อเพราะเราก็เห็น SoftBank ขาย Nvidia หมดพอร์ตเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีการการขายออกมาจากนักลงทุนแล้วก็ผมว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ซี อี โอ หลายๆบริษัทที่เป็นเทคเองอ่ะก็ทยอยขายหุ้นมาโดยตลอดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นทางที่ง่ายที่สุดและปลอดภัยที่สุดก็ยังเหมือนเดิมครับ ซื้อตะกร้า Market Cap Weight ของ
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ก็จะเป็นอะไรที่น่าจะปลอดภัย ที่สุดและไม่ตกรถในยามนี้ฮะ
ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องรอซื้อถูกไหมคะ คือเราจะรอให้มันถูกลงแล้วเราค่อยซื้อนะคะ อาจจะเป็นจังหวะที่มองว่าได้เปรียบต้นทุนถูกนะคะ คุณกรรณ์มองยังไงคะ timing ในการซื้อ
ก็ตั้งแต่ผมสัมภาษณ์กับคุณกีตาร์เรื่องที่แนะนำให้ซื้อตะกร้าเนี่ยผมก็มีแท็กดูนะ ก็ถ้าใครซื้อตามอย่างที่เราคุยกันมาในรายการพี
ค่ะ
พี ที วี เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะกำไร เอส แอนด์ พี
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วเพราะฉะนั้นผมคิดว่า อย่าอย่า timing อย่า timing the market แต่ time in the market ก็คือคุณไม่ต้องไปจับจังหวะลงทุนหรอก timing คุณ time in the market ดีกว่าก็คือเอาให้คุณอยู่ในตลาดอะแล้วคุณก็รู้เพราะว่านี่ผมไม่ได้บอกให้คุณซื้อเอ่อ Rocket Lab หรือว่าหุ้นอะไรแบบที่ผันผวนสูงนะนี่คือคุณซื้อ
ค่ะ
เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็คือถ้ามันถ้าถ้าลงเนี่ย
ค่ะ
ผมไม่เชื่อผมผมไม่เชื่ออย่างนี้ก็คือว่าถ้าคุณซื้อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วคนบอกว่าเนี่ยไม่ซื้อหุ้นไทยหรือว่าซื้อหุ้นที่ถูกกว่าไหมเพราะว่าถ้ามันแพงแล้วมันลงหุ้นพวกนี้จะไม่ลงผมว่าไม่จริง เพราะว่าอย่างหุ้นไทยอย่างเงี้ยก็มีเดลต้าประเทศไทยซึ่งมันหนักอยู่แล้วหนึ่งจุดของ ของของเซ็ตก็หนึ่งบาทเดลต้าเพราะนั้นคิดเหรอว่าถ้า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ลงเดลต้าจะไม่ลง ลงอยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะนั้นค่าเท่ากันฉะนั้นขอฉันขอมีหุ้นสหรัฐที่เป็นเบอร์หนึ่งของเทคโนโลยีดีกว่า เพราะนั้น time in the market ครับแต่แบ่งไม้ซื้อ และใช้เทคโนโลยีแบบซื้อแบบโอเคถ้าขึ้นอยู่ก็ซื้อน้อยหน่อยอ่ะอะไรแบบนี้ว่ากันไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ ส่วนสัญญาณที่คุณกันพูดถึงเมื่อสักครู่นะคะ ที่ SoftBank ขายหุ้น NVIDIA นี่เป็น เป็นสัญญาณของการ มองมุมมองเชิงลบหรือเปล่า หรือว่ายุทธศาสตร์ หรือว่าแผนของทาง SoftBank ดูเป็นยังไงคะ เขาขาย NVIDIA หมดพอร์ตนี่มันเป็นการส่งสัญญาณอะไรไหม
ก็ มองได้หลายอย่างครับหนึ่งก็คือขายเพราะ valuation ของ NVIDIA มันแพงด้วยหรือเปล่าอันนี้ก็ส่วนหนึ่งหรือสอง เขามี OpenAI ถ้าผมจำไม่ผิดเขามีถือ Tech เยอะแล้วเขามี OpenAI ด้วยซึ่งเขาแต่งตัว ไอ พี โอ อยู่ถูกไหมฮะเพราะนั้นมันอาจจะเป็นการบริหารความเสี่ยงในองค์กรเองก็เป็นได้ว่าโอเค risk เพราะว่าในองค์กรหรือว่าในในบริษัท อ่าบริหารสินทรัพย์จัดการกองทุนขนาดใหญ่เขาต้องมี risk management เนาะถ้าสมมุติว่าเขาจะมี exposure อ่ะถ้า OpenAI เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะมี exposure ที่มากเกินไปกับตลาดหุ้นเขาอาจจะต้องมีการปรับ
ค่ะ
นะแต่แต่ผมยังให้น้ำหนักกับทั้งสองเรื่องผมว่า valuation ด้วยครับเพราะว่า คือคือถ้าคุณคุณถือต้องยอมรับอย่างนี้มันก็แพงจริงๆแหละอันนี้ก็ไม่ไม่เถียงคำว่าฟองสบู่เนี่ยมันถูกข้อหนึ่งแต่อีกข้อหนึ่งไม่ถูกถูกข้อหนึ่งก็คือแพง เพราะนั้นทางที่เราต้องระมัดระวังก็คือว่าเราไม่มีมันก็อาจจะไม่ได้เพราะเราไม่รู้มันจะแตกเมื่อไหร่หรือมันจะไปต่อไหม เพราะนั้น การมีหุ้นรายตัวที่เป็นหุ้นสหรัฐตอนนี้ ต้องทำการบ้านให้ดีถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ดี
อืม
คุณก็ถืออินเด็กซ์ไปแล้วก็ไปดูอย่างอื่นด้วยนะครับเป็นการจัดพอร์ตนะผมผมคิดว่าไอ้ที่เขาขายเนี่ยมาทั้งสองเรื่องบริหารความเสี่ยงด้วยแล้วก็เรื่อง
ค่ะ
valuation ด้วย
โอเคค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ เราอาจจะไม่ได้มี อ่า position หรือว่า เอ ไอ related มากนะคะ แต่โอเคก็มีบางกลุ่มที่ยังเชื่อมโยงนะคะ กับเทรนด์ของเทคโนโลยีโลกนะคะ อย่างหุ้น Delta นะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็น อ่า น้ำหนักค่อนข้างจะมากเลยนะคะ ในฝั่งของตลาดบ้านเรานะคะ บรรยากาศของตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้นะคะ โค้งสุดท้ายของปลายปีเนี่ย คุณกันมีมุมมองยังไงและแนะนำยังไงคะ
อืม อืม ผมคิดว่าพันสาม เอ่อ จุดนี้แหละ ถึงสิ้นปีนะฮะผมว่าเราคงจะไม่ได้ไปไหนอะไรไกลและต้องเรียนตามตรงนะครับเรียนท่านผู้ฟังตามตรง แล้วก็ตอนนี้เท่าที่เราได้มีการคุยกับทั้งลูกค้ารายย่อยและสถาบันของทาง ซี จี เอส เราเนี่ย เราค่อนข้างค่อนข้างเห็นสัญญาณที่ตรงกันก็คือ เขารอปีหน้าเลือกตั้ง อ่าเขารอปีหน้าเลือกตั้งเนาะซึ่ง ต้องดูครับว่าจะเป็นใครซึ่งตอนนี้ทุกคนก็บอกกันว่าอาจจะเป็นส้มกับน้ำเงินที่มาเยอะสุดคะแนนเยอะสุดแต่จับกันไหมไม่น่าจะจับแต่จะไปจับพรรคจะเป็นพรรคอันดับสองจับ พรรคที่เหลืออยู่หรือเปล่าแล้วดันส้มเป็นฝ่ายค้านอะไรแบบนี้หรือเปล่ามันจะเกิดคำถามอยู่เพราะว่ารอบนี้ครับ เสียงที่คนมองเหมือนกันก็คือ การที่พรรคประชาชนไปโหวตให้คุณอนุทินคะแนนต้องต้องลดลงเสียงมันต้องอ่ะมันต้องหายไปบางส่วนคะแนนนิยมต้องลดลงไปแต่บางคนก็บอกว่าลดจริงแต่ลดไม่เยอะ คือมันเป็นอะไรที่ต้องรอเลือกตั้งเพราะนั้นหุ้นไทยเนี่ย หนึ่งพันสามร้อย ไปถึงสิ้นปีครับแล้วว่ากันปีหน้าหลังผลเลือกตั้ง เพราะนั้นหุ้นที่ถือข้ามได้เนี่ยมีไม่กี่กลุ่มฮะข้อดีของหุ้นไทยแม้จะไม่มีเทคแต่เรามีปันผล ที่ไม่ไม่ไม่ขี้เหร่ แบงค์ฮะกลุ่มแบงค์เป็นกลุ่มที่ถือข้ามได้ ชอบกรุงไทยถ้าเป็นแบงค์ใหญ่ แบงค์กลางชอบเกียรตินาคินภัทร นะครับสื่อสารเราเห็นสื่อสาร Advanced True ประกาศงบ หุ้นแข็งแกร่งมากหลังจากประกาศงบไม่มีลงเลยเพราะว่างบมันดีแล้วก็ไตรมาสสี่ก็จะยิ่งดีกว่านี้อีกนะครับเพราะนั้นเลือกหนึ่งตัวเลือก Advanced นะครับแล้วก็กลุ่มอื่นๆที่ผมคิดว่ายังถือได้ในในหุ้นไทยก็อาจจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ ท่องเที่ยว ที่เป็นท่องเที่ยวต่างประเทศ ผมว่าวันนี้มิ้นจะรายงานงบไมเนอร์นะครับเราเห็นงบ เอส เอช อาร์ ที่ออกมาวันนี้หุ้นน่าจะตอบรับเชิงบวก เราเชื่อว่ามิ้นก็อาจจะมีเซอร์ไพรส์ในทางบวกเล็กๆเช่นเดียวกัน นะครับเพราะนั้นถือข้ามก็จะเป็นแบงก์สื่อสารเก็งงบวันนี้ก็จะเป็นไมเนอร์ครับ
ค่ะ ค่ะ สุดท้ายทองคำค่ะคุณกรรณ์ค่ะ rebound ขึ้นมาได้ดีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ยังคงไต่ขึ้นอย่างแข็งแกร่งต่อเนื่องนะคะ เพิ่งจะปรับฐานรอบหนักๆไปประมาณ สี่ห้าร้อย เหรียญนะคะ กลับมารอบนี้คาดหวังกับทองคำได้มากแค่ไหนคะคุณกรรณ์ จะกลับมาเป็นขาขึ้นแบบแรงๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่ากลับมารอบนี้จะขึ้นแบบมั่นคงมากยิ่งขึ้น
ก็อย่างอย่างที่เรายกตัวอย่างหรือคุยกันไปใน สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับวันนั้นที่ทองคำหลุด สี่พัน ต้องซื้อ วันนี้ทองคำขึ้นมาต้องต้องซื้อในปริมาณที่ลดลง หรือว่าใช้เทคนิค ดี ซี เอ แบบ วี เอ เนาะอย่างที่ผมบอกหุ้นสหรัฐทอง บิตคอยน์ เราต้องซื้อมันและสะสม stacking แต่เราต้องมีกลยุทธ์นิดหนึ่งก็คือถ้าขึ้นราคาไหนขึ้นน่ะ เราก็ซื้อถัวเฉลี่ยแบบ ดี ซี เอ แหละแต่ซื้อให้มันน้อยๆอะไรที่ลงอ่ะซื้อเยอะๆวันนี้ต้อง ดี ซี เอ Bitcoin ไม่ใช่ทองคำและทองคำณจุดเนี้ยฮะก็ปล่อยรันถ้าตัวเลขยิ่งทรุดครับตัวเลขสหรัฐนะฮะเศรษฐกิจอะไรต่างๆยิ่งทรุดหรือว่าซอฟทำให้ต้องมีการลดดอกเบี้ย
ค่ะ
ทองยิ่งขึ้นทองยิ่งขึ้นในความเห็นของผมนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ารอบนี้ สี่พัน ลงมา ยืนอยู่เด้งขึ้นมาแล้ว ผมคิดว่า สี่พัน รอบนี้ไม่หลุดนะฮะและการที่จะไปเทสไฮเดิม สี่พัน กลางๆ โอกาสมีไหมก็ต้องรอดูแต่ผมเชื่อว่ามีครับ